海
ฮิคารุตื่นเต้น ตื่นเต้นครับ เรานั่งเรือไปเกาะนะครับ เดี๋ยววันนี้รายละเอียดก็ติดตามช่องวาบิซาบิทีวีนะครับได้เลยนะครับ sugoi japan นะก็แนะนำดีๆนะครับ แต่วันนี้ก็โชว์ฮิคารุ ครั้งแรกในชีวิตนั่งเรือ
待って。
何や何これ
冷たい。
オレンジ。
冷たい。
โอ้ยแย่งโอ้ยฮิคารุโอ้ยパパตื่นเต้น เท่าฮิคารุเลย ก็เรือนี้ก็น่ารักดีนะครับมันไม่มีเก้าอี้ครับแล้วก็ แค่พื้นอย่างเดียวอย่างเงี้ย น่ารักดีแล้วเรา จะไปข้ามไปเกาะผจญไฟแบบ ลูกผู้ชายวันนี้
波が動いてる。
เพราะว่าอากาศดีแล้วก็ผมรู้สึกว่า ฮิคารุเนาะอายุ3 ขวบ 3 ขวบแต่ ตัวนี้นะ หน้าร้อนของ3 ขวบของฮิคารุเนี่ยกำลังหมดแล้ว คิดว่าปีหน้าไปดีไหมก็สุดท้ายของในช่วง3 ขวบ ฮิคารุตื่นเต้น
こんなこがぶで、あ、飲んでいい？
どうぞどうぞ。
開けて。
あげる。はい。
うん。
ひか持ってて。はい、下持ってて。3、2、1、1。ああ。おいしょ、おいしょ。うん。รู้สึกว่าอากาศดีแล้วก็จังหวะดี ก็สถานการณ์ฉุกเฉินของญี่ปุ่นนะตัวนี้ก็ หมดแล้ว เดินออกมาที่ ธรรมชาตินะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีคนเลยดูสิครับไม่มีเลย น่าเห็นเลย
出た。出た。
ขั้นสุดท้ายก่อนหน้าร้อน ในช่วง3 ขวบ
海。
ฮิคารุ ฮิคารุ เมื่อไรจะหยุด ฮิคารุ เมื่อไรจะหยุดครับ ฮิคารุ ไป ไป ไม่ได้ รู้สึกเรียมพาโลมาอยู่ครับ แล้วก็วิ่งต่อ ไม่ได้เรียนลูกอะเรียนพาโลมา แล้วกินเสร็จแล้วก็จะมาอาหารอีก